พามาฉีดรีจูรันที่เกาหลี อยากผิวใสผิวเนียนเหมือนสาวเกาหลีเราก็ต้องมาฉีดที่เกาหลีสิครับ เบลมาฉีดที่ วิว Plastic Surgery นะคะ เขามีรถรับส่งจากสนามบินมาถึงโรงพยาบาลเลย วี ไอ พี สุดมีแค่พวกเราเลยด้วยสบายมาก มาถึงแล้วทุกคนนี่เราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลกันเลยรีจูรันเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขน กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวอิ่มน้ำอิ่มฟู ผิวกระจ่างใสผิวเงา glow เหมือนกระจกเหมือนหน้าเด็กหลังจากเขาแปะยาชาเสร็จนะคะ คุณหมอเขาก็จะเริ่มฉีดเลยทุกคน คือแบบหมอเขาฉีดไวมากแบบไม่ถึง สอง นาทีด้วยซ้ำนะคะ ตอนแรกกังวลว่าจะไปเที่ยวต่อได้ไหมสรุป คือเออรอยน้อยมากจริงๆ
มาร์กหน้าวนไปนะคะ แล้วก็นี่
ทำ oxygen therapy ให้นะคะเติมออกซิเจนให้ผิวใสนี่ก็จะแบบนี้คือมันเย็นสบายหน้ามากๆทุกคน
คือ
หลังจากนั้นเขาก็จะนวดนวดเช็ดเช็ดนะคะ ถ้าใครสนใจมาทำที่เกาหลีนะคะ View Plastic Surgery เลยทุกคนอยู่ย่านกังนัมตึกเขาใหญ่มาก เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกด follow ไว้เลยว่าจะพาไปรีวิวอะไรอีกนี่คือหลังทำนะทุกคน